อุ้ยพี่ <laughs> เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับวันนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับพี่น้องครับนี่ได้นี่พี่น้องเบิ้งพี่น้องอีหยังครับนี่ เอ้ย หลายมุกเลย เปิดเบิ้งพี่น้องเปิดเบิ้งมาครับมาแซ่บๆกันครับวันนี้ ผักหลายอย่างครับวันนี้ฝีมือแม่บ่าวเดชครับ ออกจาก หมกเตานอนเลยครับนี่ โอ้ย หมกหน่อยพี่น้อง นี่ครับ หมกใส่ใบตอง หอมๆเลยนะ ที่แรกว่าสิแกะมาเลยแหละพี่น้องแม่ว่าเดียวแล้วโอ้ย โซ่เนี่ยลูกโซ่เนี่ยเพิ่นว่า แม่อุตส่าห์เฮ็ดอย่างงาม <laughs> นะพี่น้องครับทางไกลทางไกลครับแซ่บๆก็บ่าวเดชครับ เอ้ยอย่างหลายเลยมันนี่ อู้เนี่ยสะ นี่บักเตียงพัก นั่งเลือดครับคุณเลือดเพิ่นนะบ้านนี้ ตอนนี้ก็พี่น้อง ตอนยังไร ลุย เอ้ยครับ เอา โอ้เหนียวตุยเลยว่ะ เข้าแหลกแขกมัน อืม น้องใหม่สดได้พี่น้องเนี่ย อู้เหนียวเลยเหรอ เดือดข้าครับ อุ้ยพี่ <laughs> เอา อืม อืม เอาเป็นเมียงน้ำใหม่ไปเลยบัดน อืมอืม นี่ครับ เอ้ย เอา อืม อู้เขาเนี่ยพี่น้องพักนางเลือดบนเนี่ย แม่งความเมียดี มาเด็กก็ไม่เคยกินกับเจือเลย อือหืออือหือ อือหือ ครับพริกบักพริกหน่วยก็มี พริกรอป่ะเพื่อนพริกรอป่ะ เอ้ย ต้องเอาสารมาสดนะพี่น้องเนาะเอาแม่นเนาะ ก็เลยไปเลยมันนำ ขิงพี่น้อง ข้าววันนี้ครับไอ้หมกหน่อไม้ ในการเลยบ่ะ อืม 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 เฮ้ยว่ะ มันหวานเลยพี่น้องเพิ่นเอาเอาไม้สดๆมาเฮ็ดน่ะหวานคัก อืม อืม เอาจะคำมึงเดียว ว้าย อืมพออยู่บัด โอ้แซ่บครับพี่น้อง นี่กินเหมือนบ้านนะครับ คลิปนี้ครับพี่น้องมกหน่อไม้สดครับ มกใบตองเลยแล้วก็ ก็ผักครับโอ้ผักหลายอย่าง แซ่บครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับพี่น้องนะคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ